สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์จะมาลาบหมูแดดเดียวค่ะที่หมักไว้นะคะเราลองมาบูรณาการลองมาลาบดูค่ะอันนี้เครื่องลาบก็จะมีใบมะกรูดพริกสดอันนี้ก็คือข่ากับ ข่ากับตะไคร้ค่ะคมพันธุ์ตำไว้อันนี้ก็พริกเพิ่งคั่วใหม่ๆอ่าอะไรนะพี่ฤทธิ์ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าอ่าผงนัวนิดหน่อยมะนาวสดๆเก็บมาจากสวนนี่ก็หอมแขกกระเทียม ต้นหอมเก็บมาจากนาชัยภูมิค่ะอันนี้ก็ใบ ผักชีหอมนะคะอันนี้ก็หมูหมูแดดเดียวคุมพันมาหั่นแล้วก็สับเอามาดูวิธีการค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะคั่วข่า ข่ากับตะไคร้นี่ค่ะ คั่วข่าตะไคร้ให้หอมๆก่อน นี่ค่ะเริ่มกลิ่นหอมแล้วค่ะ คั่วข่าตะไคร้ให้หอมใบมะกรูดซอยเลยค่ะนี่ค่ะพี่น้องเบิ้งนะคะพี่น้อง สูตรโขมพันนะคะนี่ค่ะ รากผักชีด้วยค่ะนี่ค่ะ คั่วให้หอมๆเลยค่ะ คั่วเครื่องเทศให้หอม แล้วอันนี้ก็คั่วเครื่องหนึ่ง กระเทียมนิดหน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คั่วให้หอมๆเลยค่ะ เครื่องลาบครูคำพันธ์นะคะเนี่ย ก็จะมี ข่าตะไคร้ ตำ แล้วก็มาคั่วใส่ ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนี่ค่ะเริ่มหอมแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มหอมปั๊บใส่เลยค่ะ ใส่หมูเราลงไปเลย อันนี้คือหมู หมูแดดเดียวค่ะแล้วเราก็มาหั่นแล้วก็สับนี่ค่ะ คมพันสับ อาจจะชิ้นไม่ อาจจะชิ้นใหญ่หน่อยนึงก็ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะ คือเรามาบูรณาการลองมาทำดู ว่าจะเป็นยังไงบ้างก็จะอร่อยไหมนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เราก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคุณฤทธิ์ค่ะ เอาน้ำเหยาะนิดนึง เพื่อไม่ให้ติดก้นกระทะ ป้าพอค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ครับนี่ค่ะ คั่วให้สุก โอ้เป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง แล้วปลาร้าคุมพันใส่เลยค่ะนี่ค่ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยกับผงนัว ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั๊บ นี่ก็ล้างน้ำ ถ้วยปลาร้าลงเลยค่ะนี่ค่ะ คั่วไปเลยพี่น้องคือยังล้วนเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าหมูเนี่ย หมูแดดเดียวเนี่ยก็จะมีความ เขาก็จะใส่เครื่องปรุงไปแล้ว นี่ค่ะคั่วให้สุกด้วยค่ะ คั่วให้สุกเลย ถ้าได้ ถ้าได้ฝานิดนึงก็ดีนะพี่นะ โอเคค่ะ อ่ะอบไว้นิดนึง เป็นวิธีการทำลาบทำจากลาบจากไอ้หมูที่หมักทำหมูแดดเดียวนะคะพี่น้อง สูตรเด็ดเคล็ดลับครูพันตุลากัน ตอนนี้ก็อบไว้อยู่นี่ค่ะ อบให้เขาสุกสักหน่อยนึง น้ำหวานหมูนี่ก็จะออกมาครูพันไม่ใช่วิธีการลวกนะคะ ก็คือจะ ผัด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้หอมๆแล้วก็ใส่หมูลงไปแล้วก็รวนเลยค่ะ น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำหวานจากหมูเลย นี่ค่ะเขาก็จะอร่อยอร่อย นี่ค่ะ ทำให้สุกเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยหอมพี่น้องหอมหอมหอม อบอีกนิด ให้หมูสุกค่ะพี่น้อง ปั๊บเสร็จแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ปิดไฟปิดไฟเลยค่ะ เวลาปรุงนะคุณลิขามาดูเลยค่ะ เราจะปรุงนอกข้างนอกนะคะนี่ค่ะ เราจะมาปรุงข้างนอก ปล่อยให้ ให้หมูเย็นนิดนึงก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะ เราจะมาปรุงข้างนอกเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ให้ ให้หมูที่เรารวนเนี่ยเย็นสักหน่อยหนึ่งก่อน นะคะ ให้เย็นสักหน่อย ทีนี้เราก็ใส่ มะนาวลงไปค่ะ นี่ค่ะ มะนาวกุมพันบีบยวด ใส่ลงไปเลยเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มะนาวเพราะว่าอันนี้คือเป็นลาบหมูค่ะ ลาบหมูแดดเดียวเลยค่ะพี่น้องปึ๊บนี่ค่ะ ใส่มะนาวสองลูก ก็จะพอดีอะค่ะ มะนาวเก็บมาจากชัยภูมิค่ะพี่น้อง หอมหอมมะนาวใหม่ๆ ปั๊บนี่ค่ะใส่มะนาวลงไป น้ำปลาร้าใส่ลงไปแล้วนะคะ ต่อไปใส่พริกผงคุณฤทธิ์ขาเผ็ดไหมคะ คุณฤทธิ์บอกใส่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะใส่ไปเลย ให้แดงๆเลย ข้าวคั่วนี่ค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วก็ใส่หมดเลยค่ะ คือกะพอดีกะพอดีแล้ว ว่าต้องใส่ข้าวคั่วเท่าไหร่อะไรยังไง พริกใส่เลยค่ะปึ๊บ ใส่ลงไปเลยค่ะต้นหอมผักชีปั๊บ ปึ๊บใส่เลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ยขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ ขออภัยด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปปั๊บ นี่ค่ะ อร่อยนัวลาบสูตร ลาบหมูแดดเดียวเลยค่ะพี่น้อง ที่เราผสมคลุกเคล้าแต่เรายังไม่ตากแดดไงนี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ จัดใส่จานเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ ใส่ถาดกลมเลยค่ะ โอ้พี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ป่ะเนี่ย โอ้นะพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ พูนพูนจานเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับฝีมือครัวพัน ลาบหมูแดดเดียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะลาบคมพันตุลากันลาบหมูแดดเดียวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ